เมื่อเวทีคือสังเวียนและลูกคอคืออาวุธ แคนสารคามจึงต้องใช้ทั้งเสียงเพลงและเพลงมวยปกป้องศักดิ์ศรีลูกทุ่งอีสานจากมาเฟียตัวร้าย อุทัยทิพย์ channel ยินดีนำเสนอผลงานของโคบาล นักร้องนักเลง ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอุทัยทิพย์ channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ตอนที่หนึ่ง ตักกะศิลากล้าฝัน แสงไฟหลากสีจากชิงช้าสวรรค์หมุนวนสาดกระทบใบหน้าเหงื่อซึมของผู้คนในงานวัดประจำปีของอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม กลิ่นปลาหมึกย่างหอมฉุยลอยปะทะกับกลิ่นหวานของสายไหม กลิ่นส้มตำปลาร้าโชยมาจากซุ้มนั้นทีซุ้มนี้ที เสียงประกาศจากซุ้มเกมปาโป่งดังแข่งเสียงโห่ร้องจากซุ้มยิงปืน ทุกอย่างผสมปนเปกันเป็นบรรยากาศอันเป็นเอกลักษณ์ของงานวัดที่ผู้คนต่างโหยหา แต่ท่ามกลางความอึกทึกครึกโครมนั้นมีเสียงหนึ่งที่ทรงพลังพอจะสะกดให้ผู้คนที่เดินผ่านไปมาต้องหยุดชะงัก มันคือเสียงเพลงลูกทุ่งหวานซึ้งที่ดังออกมาจากเวทีรำวงขนาดกลางซึ่งตั้งอยู่ใจกลางลานวัด บนเวทีนั้นชายหนุ่มร่างสูงโปร่งในเสื้อเชิ้ตลายดอกสีสันสดใสแต่ดูเก่าไปสักหน่อยกำลังหลับตาพริ้มกุมไมโครโฟนไว้ในมือราวกับเป็นสิ่งล้ำค่าที่สุดในชีวิต เส้นเลือดข้างขมับของเขาปูดโปนเล็กน้อย ทุกครั้งที่เปล่งเสียงสูงยาวบาดลึกเข้าไปในหัวใจของผู้ชม เนื้อเพลงที่บอกเล่าเรื่องราวความรักของหนุ่มบ้านนาถูกขับขานออกมาด้วยลูกคอเจ็ดชั้นที่ทั้งหวานทั้งเศร้าและทรงพลังอย่างน่าประหลาด เขาคือ แคนสารคาม ชื่อบนป้ายโฆษณาเล็กๆหน้าเวทีอาจจะยังไม่เป็นที่รู้จักในวงกว้างแต่สำหรับชาวบ้านในแถบนี้เสียงของแคนคือความสุขคือเพื่อนในยามเหนื่อยล้าและคือความบันเทิงชั้นยอดที่หาได้ไม่ยากตามงานบุญงานบวช โอ้ยคือมาเสียงดีแท้บักหลา ป้าคนหนึ่งในชุดผ้าสิ้นลายสวยยืนเคี้ยวหมากหยับๆพลางพยักหน้าตามจังหวะเพลงช้าๆฟังย่ำได้ก็คือสิใจขาดน้ำนอ ข้างๆกันนั้นกลุ่มวัยรุ่นหญิงชายที่ตอนแรกตั้งใจจะไปเล่นรถไต่ถังก็เปลี่ยนใจมายืนเกาะขอบเวทีส่งเสียงกรี๊ดกราดทุกครั้งที่นักร้องหนุ่มลืมตาขึ้นมายิ้มให้ผู้ชมอย่างเขินอาย แคนลืมตาขึ้นมาดวงตาของเขาคมใสและซื่อตรงเขากวาดสายตามองไปยังผู้คนเบื้องล่างเวทีเห็นรอยยิ้มเห็นแววตาที่ชื่นชมมันคือพลังงานที่ดีที่สุดในโลกสำหรับเขา เขายิ้มตอบยกมือไหว้ขอบคุณทุกเสียงปรบมือและเสียงให้กำลังใจ ด้านหลังเวทีลุงป่องชายวัยกลางคนร่างท้วมผู้เป็นทั้งเจ้าของวงดนตรีสารคามซาวและผู้ชักนำแคนเข้าสู่วงการกำลังดีดนิ้วตามจังหวะเพลงอย่างมีความสุข เขามองแคนบนเวทีด้วยแววตาภาคภูมิใจเหมือนพ่อมองลูก บักฮัมเนี่ยมันเกิดมาเพื่อสิเป็นนักร้องอีหลี เขาพึมพำกับตัวเอง เสียงเพลงจบลงพร้อมกับเสียงปรบมือที่ดังสนั่นแคนโค้งคำนับจนตัวงอครั้งแล้วครั้งเล่าก่อนจะส่งไมค์ต่อให้นักร้องหญิงอีกคนแล้วเดินกลับเข้ามาหลังเวที สุดยอดคือเก่าเลยบักแคน ลุงป่องตบบ่าหลานรักดังปาบคนเบิงเต็มหน้าห่านคือเก่า ขอบคุณครับลุง แคนยกมือไหว้ผู้มีพระคุณอย่างนอบน้อมเหงื่อไหลโซมหน้าแต่ใบหน้ายังคงเปื้อนยิ้มผมก็เฮ็ดเต็มที่ละครับเออเออไปไปไปพักก่อนไปเดี๋ยวอีกเพลงสองเพลงก็สิฮอดคิวโตอีกคือเก่านั่นละ แคนพยักหน้าเขากำลังจะเดินไปนั่งพักที่เก้าอี้พลาสติกโทรมๆตัวหนึ่ง แต่สายตาก็พลันไปสะดุดกับกลุ่มแดนเซอร์สาวที่กำลังพักเหนื่อยอยู่ไม่ไกล พวกเธออยู่ในชุดสีเงินแวววาวที่ตัดกับผิวสีน้ำผึ้งอย่างสวยงาม แต่มีคนหนึ่งที่ทำให้แคนต้องตามเสมอหมิว หญิงสาวเจ้าของดวงตากลมโตและรอยยิ้มสดใสราวกับพระอาทิตย์ยามเช้า เธอกำลังใช้ผ้าขนหนูซับเหงื่อบนลำคอระหงอย่างไม่สนใจใคร แต่สำหรับแคนแล้วทุกท่วงท่าของเธอดูงดงามไปหมดหมิวเป็นแดนเซอร์รับจ้างที่ลุงป่องมักจะจ้างมาเวลามีงานใหญ่ๆ แคนรู้จักเธอมาหลายงานแล้ว แต่ความขี้อายของเขาก็ทำให้ไม่เคยได้พูดคุยอะไรกับเธอมากไปกว่าการยิ้มให้กันหมิวคงจะรู้สึกได้ถึงสายตาที่มองมาเธอหันขวับมาสบตากับแคนพอดี แคนสะดุ้งเล็กน้อยทำตัวไม่ถูกได้แต่ยิ้มแย่ๆส่งไปให้หมิวเลิกคิ้วเล็กน้อยก่อนจะคลี่ยิ้มกว้างตอบกลับมา
ร้องดีมากเลยนะ
เสียงของเธอหวานใสเหมือนหน้าตาเออ ขอบขอบคุณครับ แคนตอบตะกุกตะกักคุณเออ พี่หมิวก็เต้นเก่งคือกันนะครับหมิวหัวเราะคิก
เรียกหมิวเฉยๆก็ได้ ไม่ต้องมีพี่หรอก เราน่าจะรุ่นเดียวกัน
ครับครับหมิว แคนเรียกชื่อเธอเบาๆรู้สึกร้อนเผาที่ใบหน้า บทสนทนาของทั้งคู่ต้องหยุดลงเมื่อมีเสียงเอะอะดังขึ้นที่มุมหนึ่งของหลังเวที กลุ่มวัยรุ่นชายสี่ห้าคนท่าทางเมามายกำลังเดินเข้ามาหาเรื่องกลุ่มแดนเซอร์คนอื่นๆ เฮ้ย น้องสาว เต้นเก่งจังสินะไปเต้นให้พวกอ้ายเบิ่งไกลๆแน่เป็นหยัง <laughs> ชายคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นหัวโจกพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงหำๆพลางยื่นมือพยายามจะไปจับแขนแดนเซอร์คนหนึ่งอย่าค่ะหญิงสาวร้องเสียงหลงถอยหนีจนไปชนกับอุปกรณ์เครื่องเสียงลุงป่องเห็นท่าไม่ดีรีบเดินเข้าไปห้ามเอ้ยอายอายเอ้ยมีหยังกันครับใจเย็นๆเด้อครับใจเย็นๆเด้อ เรื่องของกูบักเฒ่ามึงอย่ามายุ่ง หัวโจกผลักลุงป่องจนเซถลาแขนรีบเข้าไปประคองลุงป่องไว้ทันที ใจเย็นๆครับอ้ายพวกผมมาเหตุงานบ่ได้มาหาเรื่อง แคนพูดด้วยน้ำเสียงที่สุภาพที่สุดเท่าที่จะทำได้เขาไม่อยากมีปัญหาโดยเฉพาะในงานวัดที่มีผู้คนมากมายมึงเป็นผู้ใดอีกวะ โอ้ยนักฮ้องขี้ก้างตัวน่ะเสียงดีล่ะคิดว่าเจ้าของเก่งสันบ่ หัวโจกหันมาเอาเรื่องแคนแทนมันก้าวเข้ามาหาแคนอย่างเอาเรื่องกลิ่นเหล้าขาวคลุ้งจนหน้าเวียนหัวหมิวมองสถานการณ์ด้วยความเป็นห่วงเธอขยับเข้ามาใกล้ๆ
แคน อย่าไปแลกกับมันค่ะ
แคนพยักหน้าให้หมิวเป็นเชิงบอกว่าไม่ต้องห่วงเขาจ้องหน้าวัยรุ่นตรงหน้านิ่งสงบ ผมขอลองดีๆครับอ้ายกลับไปเที่ยวต่อสักครับเนาะอย่าเฮ็ดให้งานเพิ่นเสียเลย มึงสอนกูบ่บักหำเนี่ยฮะ หัวโจกหมดความอดทนมันง้างหมัดจะชกเข้าที่ใบหน้าของแคนเต็มแรง วินาทีนั้นเองแววตาซื่อๆของแคนก็เปลี่ยนไปมันวูบไหวด้วยความคมกล้าชั่วขณะ ร่างกายของเขาขยับไปเองตามสัญชาตญาณ แทนที่จะถอยหลังเขากลับก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าเล็กน้อยเอียงตัวหลบหมัดที่พุ่งเข้ามาได้อย่างชิวเฉียดพร้อมกันนั้นก็ใช้สันมือขวาสับเข้าที่ข้อพับแขนของอีกฝ่ายเบาๆโอ้ย หัวโจกร้องลั่นแขนของมันชาจนไร้เรี่ยวแรงหมัดที่เคยกำแน่นคลายออกทันทีเพื่อนของมันอีกสามสี่คนเห็นหัวหน้าโดนเล่นงานก็ฮือกันเข้ามาทันทีแขนถอนหายใจ ผมบอกแล้วว่าบ่อยากมีเรื่อง ภาพที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นรวดเร็วจนหลายคนมองตามแทบไม่ทันแคนไม่ได้ออกอาวุธรุนแรงเลยแม้แต่น้อยเขาใช้การเคลื่อนไหวที่ดูคล้ายการร่ายรำมากกว่าการต่อสู้เมื่อคนหนึ่งเตะมาเขาก็แค่ก้าวหลบแล้วใช้เท้าเกี่ยวขาหลังของอีกฝ่ายเบาๆจนล้มหน้าขมำไปชนกับเพื่อนอีกคน เมื่ออีกคนพุ่งเข้ามาจะรวบตัวเขาก็แค่ย่อตัวลงต่ำและหมุนตัวหลบทำให้คนนั้นเสียหลักพุ่งไปชนกับลังเครื่องดื่มที่วางอยู่จนล้มระเนระนาด มันเป็นการป้องกันตัวที่ลื่นไหลงดงามและตลกขบขันในสายตาของคนที่ยืนดูอยู่ พวกนักเลงที่เมาไม้ดูเหมือนตัวตลกที่พยายามจะไล่จับผีเสื้อแต่ก็ล้มลุกคลุกคลานกันไปเอง สุดท้ายหัวโจกที่พอจะตั้งหลักได้ก็คว้าเอาขาไม้ที่วางอยู่ใกล้ๆเงื้อขึ้นจะฟาดใส่แคน
แคน ระวัง
หมิวร้องเตือน แคนหันมาเห็นพอดีเขาไม่ได้หลบแต่กลับใช้ฝ่ามือสองข้างประกบรับขาไม้ที่ฟาดลงมาได้อย่างแม่นยำ ก่อนจะปิดข้อมือเล็กน้อยแล้วดึงเข้าหาตัวทำให้หัวโจกเสียหลักเซเข้ามา แคนใช้เข่ากระแทกเข้าไปที่หน้าท้องของมันเบาๆแค่พอให้จุกไม่ได้รุนแรงถึงขั้นบาดเจ็บโอ้โอย หัวโจกตัวงอลงไปกองกับพื้นหายใจหอบ กลุ่มนักเลงที่เหลือเห็นสภาพหัวหน้าและเห็นว่าตนเองไม่สามารถทำอะไรนักร้องหนุ่มคนนี้ได้เลยพากันหันหลังวิ่งหนีป่าราบไปทิ้งหัวหน้าที่นอนจุกอยู่กับพื้น ทุกอย่างกลับมาสู่ความสงบ แคนยืนนิ่งๆหายใจเข้าออกลึกๆเพื่อควบคุมสติอารมณ์ เขามองไปรอบๆเห็นสายตาทุกคู่มองมาที่เขาอย่างทึ่งๆทั้งลุงป่องทั้งทีมงานและโดยเฉพาะหมิว แคน นาย ลุงป่องอ้าปากค้าง มึงน่ะไปเฮี้ยนท่าแปลกๆนี่มาแต่ไส แคนเกาหัวแกลกๆมวยท่าครูครับลุงคุณปู่เคยสอนไว้ตอนผมเป็นเด็กน้อยนะครับบอกว่าเอาไว้ป้องกันตัวเด้อ มวยท่าคู่ ลุงป่องทวนคำเออท่ามันคือมางามแท้วะหมิวเดินเข้ามาหาแคนดวงตาของเธอเป็นประกาย
สุดยอดไปเลย นายเท่มาก
ผมบ่ได้ตั้งใจดอกครับแคนตอบอย่างถ่อมตัวผมบ่มักมีเรื่อง
แต่เมื่อกี้นายเจ๋งจริงๆนะ
หมิวยืนยัน
เหมือนในหนังจีนเลย
คำชมตรงๆของเธอทำให้แคนรู้สึกเขินยิ่งกว่าตอนอยู่บนเวทีเสียอีกเขายิ้มแก้เก้อก่อนที่ลุงป่องจะตบหลังเขาดังป้าบเอาเอาเอาพ่อพ่อพ่อแยกย้ายแยกย้ายขึ้นเวทีได้แล้วบักแคนเพลงต่อไปน่ะเป็นของมึง แคนสะดุ้งหันไปมองบนเวทีนักร้องหญิงกำลังจะร้องจบเพลงพอดีเขารีบรับไมโครโฟนแล้ววิ่งขึ้นเวทีไปทิ้งความชุลมุนไว้เบื้องหลังแต่ภาพเหตุการณ์เมื่อครู่ยังคงติดตาตรึงใจใครหลายคนโดยเฉพาะหมิวที่บัดนี้มองแคนบนเวทีด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ผู้ชายคนนี้ไม่ได้มีดีแค่เสียงร้องจริงๆอีกสองสัปดาห์ต่อมาข่าวเรื่องนักร้องหนุ่มเสียงดีจากสารคามที่ใช้เพลงมวยสั่งสอนนักเลงกระจายไปแบบปากต่อปากในวงการนักดนตรีกลางคืน แต่เรื่องที่ใหญ่กว่านั้นกำลังจะเกิดขึ้น ประกาศประกาศผลผู้ชนะเลิศการประกวดขับร้องเพลงลูกทุ่งสุดยอดเสียงทองแห่งที่ราบสูงครั้งที่ห้าประจำปีนี้ได้แก่ หมายเลข ยี่สิบเจ็ด คุณจักรพันธ์สิงห์มณีหรือแคนสารคามครับ เสียงประกาศกึกก้องไปทั่วหอประชุมใหญ่ของจังหวัดมหาสารคามแสงสปอตไลท์สาดจับไปยังร่างของแคนซึ่งยืนนิ่งอึ้งอยู่กลางเวทีเขาใส่เสื้อสูทสีครีมตัวเก่งที่เช่ามาเพื่องานนี้โดยเฉพาะมันเป็นเสื้อสูทตัวเดียวกับที่เขาใส่ไปงานแต่งของญาติทุกคนในช่วงสามปีที่ผ่านมา เสียงปรบมือดังสนั่นหวั่นไหวแคนค่อยๆรู้สึกตัวเขายกมือไหว้ท่วมหัวหันไปไหว้กรรมการไหว้ผู้ชมก่อนจะเดินไปรับถ้วยรางวัลเกียรติยศที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขามาถือไว้ น้ำตาแห่งความดีใจคลอหน่วยตา เขาทำได้แล้วเขาทำตามความฝันได้สำเร็จไปอีกขั้น เบื้องล่างเวทีลุงป่องกับหมิวกอดคอกันกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจหมิวซึ่งวันนี้ไม่ได้มาในฐานะแดนเซอร์แต่มาเป็นกองเชียร์โดยเฉพาะตะโกนสุดเสียง
แคนนายสุดยอด
แคนมองลงไปเห็นคนทั้งสองเขายิ้มกว้างทั้งน้ำตาชูถ้วยรางวัลขึ้นฟ้ามันไม่ใช่แค่ชัยชนะของเขาคนเดียว แต่เป็นของลุงป่องที่เชื่อมั่นในตัวเขามาตลอดเป็นของหมิวที่คอยให้กำลังใจและเป็นของพ่อแม่ปู่ย่าที่บ้านที่รอฟังข่าวดีจากเขาอยู่ หลังจากลงจากเวทีแคนก็ถูกรุมล้อมด้วยนักข่าวท้องถิ่นและผู้คนที่เข้ามาแสดงความยินดีเขายิ้มและตอบคำถามอย่างถ่อมตนเหมือนเคยจนกระทั่งชายคนหนึ่งในชุดสูทสีดำสนิทรูปร่างสันทัดหน้าตาดูสุภาพแต่แววตามีบางอย่างที่เย็นชาเดินแหวกฝูงชนเข้ามาหาเขา ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณแคน ชายคนนั้นยื่นนามบัตรให้ผมชื่อคมเป็นแมวมองจากค่ายเพลงอีสานซาวทองคำครับ แคนรับนามบัตรมาดูอย่างงงๆชื่อค่ายเพลงนั้นคุ้นหูเขาอย่างยิ่ง มันคือค่ายเพลงลูกทุ่งที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน เป็นเจ้าของนักร้องดังๆมากมายที่เขาเคยได้แต่แหงนคอมองโปสเตอร์เออครับขอบคุณครับ ท่านประธานของเราเสี่ยอำท่านได้ดูการถ่ายทอดสดอยู่ท่านชื่นชมในความสามารถของคุณแคนมากและอยากจะเชิญคุณแคนเข้าไปพูดคุยเรื่องสัญญาที่ค่ายของเราในวันพรุ่งนี้ครับ คมพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่แฝงไปด้วยอำนาจ หัวใจของแคนเต้นรัวนี่คือโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตโอกาสที่จะได้เป็นนักร้องอาชีพเต็มตัวมีอัลบั้มเป็นของตนเอง จริงๆเหรอครับด้วยความยินดีเลยครับ ดีครับงั้นพรุ่งนี้สิบโมงเช้าที่ตึกอีสานซาวทองคำในตัวเมืองขอนแก่นนะครับ คมยิ้มมุมปาก ไปกับผู้จัดการส่วนตัวของคุณได้เลย พูดจบเขาก็โค้งเล็กน้อยแล้วเดินจากไปทิ้งให้แคนยืนถือถ้วยรางวัลและนามบัตรไว้ในมือด้วยความรู้สึกเหมือนฝันไป ลุง ลุงปองหมิว แคนตะโกนเรียกเพื่อนร่วมทางชีวิตของเขาอย่างตื่นเต้นผมผมได้ผมได้ไปเซ็นสัญญาแล้ว ลุงปองเดินเข้ามาดูนามบัตรในมือแคนพอเห็นชื่อค่ายและชื่อของเสี่ยอำรอยยิ้มบนใบหน้าของแกก็ค่อยๆหายไปกลายเป็นความกังวลเข้ามาแทนที่ เป็นอย่างครับลุงหน้าลุงคือเป็นยังสั้น แคนถามยังไม่เข้าใจ ค่ายของเสี่ยอำ ลุงป่องพึมพำกูเนี่ยเคยได้ยินเรื่องบ่ดีของค่ายนี่มาหลายเรื่องอยู่เด้อบักแคน
เรื่องอะไรไม่ดีเหรอคะลุง
หมิวขมวดคิ้วถาม ก็เรื่องสัญญาทาสนั่นละ นักร้องหลายคนเข้าไปแล้วก็ออกมาบ่ได้ต้องเฮ็ดยามตามสั่ง ได้เงินก็บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยไผขัดขืนก็ถูกดองถูกแกล้งจนเบิดอนาคต ลุงป่องเล่าด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เสี่ยอำนั่นนะเขาบ่แม่นแค่นักธุรกิจ เขาคือมาเฟียในวงการเพลงนี่ละ ความตื่นเต้นดีใจของแคนเมื่อครู่พลันมอดดับลงทันทีเขาไม่อยากจะเชื่อว่า เบื้องหลังค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ที่เขามองเป็นความฝันจะมีเรื่องราวที่น่ากลัวแบบนี้ซ่อนอยู่ แต่ว่า มันอาจจะบ่แม่นความจริงก็ได้เด้ลุงมันอาจจะเป็นแค่ข่าวลือก็ได้เด้ แคนยังพยายามมองโลกในแง่ดี มื้ออื่นเนี่ย ลุงสิไปกับเจ้าเอง ลุงป่องพูดอย่างหนักแน่นไปเบิ่งให้เห็นกับตาถ้าสัญญาเอาเปรียบคือเขาว่า ลุงก็สิบ่ให้เจ้าเซ็นเด็ดขาด
หมิวไปด้วย
หมิวพูดแทรกขึ้นมาทันที
หมิวพอจะอ่านเรื่องสัญญาพวกนี้รู้เรื่องอยู่บ้าง เรื่องกฎหมายธุรกิจมานิดหน่อย
แคนมองหน้าคนสำคัญทั้งสองของเขาแล้วพยักหน้าช้าๆครับไปด้วยกันครับ ค่ำคืนแห่งชัยชนะของเขาจบลงด้วยความรู้สึกที่หลากหลายทั้งความสุขความหวังและความกังวลที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจเงียบๆแคนกอดถ้วยรางวัลไว้แนบอกเขารู้แต่เพียงว่าไม่ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นเขาจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายความฝันที่เขาสร้างมากับมือ และจะไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบคนที่เขารักเด็ดขาด วันรุ่งขึ้นณตึกอีสานซาวทองคำจังหวัดขอนแก่น ตึกกระจกสูงสิบชั้นตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางเมืองขอนแก่นมันดูทันสมัยและน่าเกรงขามในเวลาเดียวกัน ด้านหน้ามีน้ำพุขนาดใหญ่และมีป้ายโลโก้สีทองอร่าม แคนลุงป่องและหมิวก้าวลงจากรถกระบะเก่าๆของลุงป่องด้วยความรู้สึกประหม่าเสื้อผ้าที่พวกเขาคิดว่าดีที่สุดแล้วพอมาอยู่หน้าตึกนี้กลับดูมอซอไปถนัดตา เมื่อเข้าไปด้านในพนักงานต้อนรับในชุดยูนิฟอร์มสวยหรูก็เข้ามาต้อนรับอย่างดีก่อนจะพาพวกเขาขึ้นลิฟต์ไปยังชั้นบนสุดซึ่งเป็นห้องทำงานของประธานบริษัท ห้องทำงานของเสี่ยอำใหญ่โตมโหฬารผนังด้านหนึ่งเป็นกระจกใสบานใหญ่มองเห็นทิวทัศน์เมืองขอนแก่นได้ทั้งเมือง บนผนังประดับไปด้วยรูปถ่ายของเสี่ยอำกับนักร้องดังๆและนักการเมืองมากมาย โต๊ะทำงานไม้สักขัดมันวาววับ บนโต๊ะมีแต่ของราคาแพง ชายร่างท้วมใหญ่ในวัยห้าสิบเศษนั่งอยู่บนเก้าอี้หนังตัวใหญ่หลังโต๊ะทำงานเขาสวมเสื้อเชิ้ตผ้าไหมสีเลือดหมูสวมสร้อยคอทองคำเส้นใหญ่เท่าโซ่ล่ามควายบนนิ้วแทบทุกนิ้วประดับไปด้วยแหวนเพชรและแหวนหยก เขากำลังจิบไวน์ราคาแพงจากแก้วทรงสวยอย่างสบายอารมณ์เขาคือเสี่ยอำ ข้างๆกันนั้นมีชายร่างสูงใหญ่แต่ผอมเกร็งยืนคุมเชิงอยู่เขาก็คือบักจอยลูกน้องคนสนิทที่แววตาดูไม่ค่อยจะเป็นมิตรนัก มาละเล ว่าที่ดาวดวงใหม่แห่งที่ราบสูง เสี่ยอำพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงทรงอำนาจแต่ไม่ได้ลุกขึ้นต้อนรับเขาวางแก้วไวน์ลงแล้วก็ผายมือไปยังโซฟาชุดรับแขกเชิญนั่งก่อน ทั้งสามคนนั่งลงบนโซฟาที่นุ่มจนแทบจะจมหายลงไป แคนรู้สึกเกรงจนทำอะไรไม่ถูกได้แต่ยกมือไหว้สวัสดีครับเสี่ย เสี่ยอำแค่พยักหน้ารับไหว้ ฉันดูเธอแข่งเมื่อวานใช้ได้เลยทีเดียวเสียงดีมีเอกลักษณ์ขอบคุณครับเสี่ยแคนตอบอย่างนอบน้อมเอาละไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลา เสี่ยอำโยนแฟ้มเอกสารปึกลงบนโต๊ะกระจกตรงหน้านี่แหละคือสัญญาอ่านซะแล้วก็เซ็นซะฉันจะปั้นเธอให้ดังกว่ามนแคนแก่นคูณอีกนะ คมซึ่งนั่งรออยู่ก่อนแล้วหยิบแฟ้มสัญญานั้นส่งให้แคน แคนรับมาถือไว้มือสั่นเล็กน้อยเขากำลังจะเปิดอ่านแต่มิวที่นั่งอยู่ข้างๆก็ขยับเข้ามาใกล้ๆ
ขอหมิวช่วยดูนะคะแคน
มิวรับสัญญาไปเปิดอ่านอย่างละเอียดขณะที่ลุงป่องก็ชะโงกหน้าเข้ามาดูด้วยสีหน้าของทั้งคู่ค่อยๆเคร่งเครียดขึ้นเรื่อยๆทีละหน้าทีละหน้า แคนเห็นสีหน้าของทั้งสองคนก็ใจไม่ดีเป็นยังไงมิวลุงมิวเงยหน้าขึ้นมาสบตาแคนแววตาของเธอบอกชัดเจนว่ามันเลวร้ายกว่าที่คิด
พี่แคน สัญญานี้มัน
มันคือสัญญาทาสชัดๆลุงป่องพูดแทรกขึ้นมาเสียงดังด้วยความเหลืออดสัญญาสิบปีส่วนแบ่งรายได้แปดสิบยี่สิบเสียเอาไปแปดสิบเฮาได้ยี่สิบ สื่อแคนสารคามก็ต้องตกเป็นลิขสิทธิ์ของค่ายเพลงทุกเพลงที่ฮ้องที่แต่งก็เป็นของค่ายถ้าขอยกเลิกสัญญาก่อนก็ต้องจ่ายค่าปรับสิบล้านนี่นะมันปล้นกันอีหลี เสี่ยอำหัวเราะในลำคอ <laughs> ใจเย็นๆลุงนี่มันเป็นเรทมาตรฐานของวงการสำหรับเด็กใหม่ที่ไม่มีอะไรเลยอย่างไอ้หนุ่มนี่ฉันให้โอกาสมันก็บุญหัวเท่าไรแล้ว ให้โอกาสแบบนี้ผมก็เบาก็ได้ลุง ลุงป่องลุกขึ้นยืนกลับเถาะบักแคน อยู่กับลุงนี่ล่ะถึงสิบ่ดังแต่ก็มีศักดิ์ศรี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนลุงเดี๋ยวก่อนแคนรั้งไว้เขายังไม่อยากให้เรื่องมันบานปลายเขายังเคารพเสี่ยอำในฐานะผู้ใหญ่ในวงการ เออ เสี่ยครับพอจะแก้ไขสัญญาให้มันเออเป็นเป็นธรรมกว่านี้ได้หน่อยบ่ครับ เสี่ยอำรีตามองแคนเธอกำลังต่อรองกับฉันเหรอ ผมก็แค่ขอความเมตตาครับแคนตอบอย่างสุภาพที่สุด <laughs> ความเมตตา เสี่ยอำลุกขึ้นยืนเต็มความสูงเดินอ้อมโต๊ะทำงานมาหยุดอยู่ตรงหน้าแคนในวงการนี้นะไม่มีความเมตตามีแต่ผลประโยชน์ล้วนๆเธอคิดว่าเธอเป็นใครมาจากไหนถึงกล้ามาต่อรองกับฉัน ก็แค่นักร้องบ้านนอกที่บังเอิญชนะการประกวด คำพูดของเสี่ยอำเหมือนน้ำเย็นที่สาดใส่หน้าแคนจนชาไปหมด ผม อาจจะเป็นแค่นักร้องบ้านนอก แคนเงยหน้าขึ้นสบตาเสี่ยอำยังไม่เกรงกลัว แต่ผมก็มีความฝันแล้วก็มีศักดิ์ศรีของผมคือกันครับงั้นก็เก็บศักดิ์ศรีของแกกลับไปกินข้าวที่บ้านนอกนู่นไป เสี่ยอำตวาดลั่นห้องแล้วก็จำคำฉันไว้ให้ดีนะไอ้หนู ถ้าแกไม่เซ็นสัญญากับฉันแกก็จะมีวันได้เกิดในวงการนี้ทุกเวทีทุกสถานีวิทยุทุกค่ายเพลงในอีสานอยู่ในมือของฉันหมดแล้วแกจะต้องกลับไปร้องเพลงแลกข้าวแกงตามงานวัดเหมือนเดิม บรรยากาศในห้องตึงเครียดถึงขีดสุดมิวดึงแขนแคน
กลับกันเถอะแคน
แคนสูดหายใจเข้าลึกๆเขาตัดสินใจได้แล้วเขาลุกขึ้นยืนเต็มความสูงเผชิญหน้ากับมาเฟียแห่งวงการเพลงอย่างไม่หวั่นไหว ขอบคุณสำหรับโอกาสครับเสี่ย เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและชัดเจนแต่ผมขอเลือกศักดิ์ศรีของผมผมไม่เซ็น เขาหันไปพยุงลุงปอง กลับกันเถอะลุง ทั้งสามคนหันหลังเดินออกมาจากห้องไปทิ้งให้เสี่ยอำยืนกำหมัดแน่นด้วยความโกรธจัดใบหน้าของเขาแดงกล่ำไอเด็กเมื่อวานซืนมันกล้าปฏิเสธฉัน เสี่ยอำตะโกนลั่นบักจอยครับนายบักจอยรีบวิ่งเข้ามาไปสืบเบิ่งประวัติมันให้ละเอียดมันไปห้องเพลงใสไปเฮ็ดหยังไปกับไผรายงานกูทุกฝีก้าว เสี่ยอำสั่งด้วยน้ำเสียงอำมหิตแล้วก็ ดูแลมันดีๆอย่าให้มันได้มีความสุขกับการร้องเพลงของมันอีกต่อไปครับนายบักจอยรับคำสั่งอย่างแข็งขัน เสี่ยอำเดินกลับไปนั่งที่โต๊ะทำงานคว้าแก้วไวน์ขึ้นมาดื่มรวดเดียวจนหมดแก้ว แววตาของเขาเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น ในเมื่อมันอยากจะเป็นนักร้องนักเลงดีนัก ข้าก็สิสนองให้ แล้วมึงสิได้ฮู้ว่านรกของวงการเพลงลูกทุ่งมันเป็นจังใดบักแคนสารคาม ด้านนอกตึก แคน ลุงป่องและหมิว เดินกลับมาที่รถกระบะเก่าๆของพวกเขา ไม่มีใครพูดอะไรออกมาสักคำ บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบที่น่าอึดอัด แคนรู้สึกเหมือนความฝันที่เพิ่งก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาได้ พังทลายลงในพริบตา เมื่อขึ้นมาบนรถ ลุงป่องก็ตบบ่าแคนเบาๆ บ่เป็นหยังดอกบักหลา เจ้าน่ะเฮ็ดถูกแล้ว
แล้วเราจะทำยังไงกันต่อดีล่ะคะ
หมิวถามขึ้นทำลายความเงียบ แคนมองไปข้างหน้าอย่างไร้จุดหมาย ผมก็บ่ฮู้คือกัน ทันใดนั้น โทรศัพท์มือถือรุ่นเก่าของเขาก็ดังขึ้น เป็นเบอร์ของแม่ที่โทรมาจากบ้าน ฮัลโหล ครับแม่ แคนพยายามปรับน้ำเสียงให้เป็นปกติที่สุด แคน แม่กับพ่อเบิ่งทีวีอยู่เด้อลูกเด้อ ดีใจนำหลายๆเด้อ ปู่กับย่าก็ดีใจจนน้ำตาไหล คนทั้งบ้านเฮาภูมิใจในตัวลูกเด้อ เสียงของแม่ที่ปลายสายเต็มไปด้วยความสุขและความภูมิใจ น้ำตาที่แคนพยายามกลั้นไว้ก็ไหลทะลักออกมา เขายกมือขึ้นปาดน้ำตาลวกๆ ครับแม่ ขอบคุณครับ ผมก็ดีใจคือกันครับ หลังจากวางสายจากแม่ แคนก็นั่งนิ่งไปพักใหญ่ เขาหันไปมองหน้าลุงป่องกับหมิว แววตาที่เคยสับสนและท้อแท้เมื่อครู่ บัดนี้กลับมาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นอีกครั้ง ผมสิสู้ครับ เขาพูดขึ้น ผมสิบ่ยอมแพ้แค่นี้ แล้วเฮาสิสู้ด้วยวิธีใด เฮาบ่มีหยังเลยเด้แคน ลุงป่องถามอย่างเป็นห่วง เฮามีเสียงเพลงครับลุง แคนตอบ เฮามีเสียงเพลง และผมก็มีเพลงมวย เขานึกถึงคำสอนของปู่ มวยทาคู่บ่ได้มีไว้ทำลายผู้ใด แต่มีไว้เพื่อปกป้องสิ่งที่เฮาฮัก และสิ่งที่เขารักที่สุดในตอนนี้ก็คือ เสียงเพลง คือความฝัน และคือผู้คนรอบข้างที่เชื่อมั่นในตัวเขา เสี่ยอำ เขาอาจสิคุ้มได้ทุกเวที แต่เขาคุ้มใจคนฟังบ่ได้ดอกครับ แคนพูดต่อด้วยความเชื่อมั่น ผมสิร้องเพลงของผมต่อไป ผมสิพิสูจน์ให้ทุกคนเห็น ว่านักร้องบ้านนอกคนนี้บ่ได้มีดีแค่เสียง แต่มีหัวใจที่ใหญ่กว่าอิทธิพลของผู้ใดทั้งนั้น หมิวมองหน้าแคนและยิ้มออกมาอย่างชื่นชม
นั่นแหละพี่แคนของหมิว
ลุงป่องถอนหายใจยาวก่อนจะระบายยิ้มออกมาได้ โอ้ เอาวะ สู้ก็สู้ ลุงสิอยู่ข้างๆเจ้านี่ละ ลุงป่องบิดกุญแจสตาร์ทรถกระบะคันเก่า เสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่มขึ้นราวกับเสียงโห่ร้องให้กำลังใจ รถค่อยๆเคลื่อนตัวออกมาจากเงาของตึกระฟ้า มุ่งหน้ากลับสู่สารคาม ดินแดนแห่งตักกะศิลาที่หล่อหลอมเขาขึ้นมา สงครามระหว่างนักร้องหนุ่มผู้กล้าฝันกับมาเฟียผู้ทรงอิทธิพลได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เวทีนี้เดิมพันด้วยอนาคตและศักดิ์ศรี และแคนก็พร้อมที่จะใช้ทั้งเสียงเพลงและเพลงมวยเพื่อต่อสู้ในสงครามครั้งนี้ การเดินทางของนักร้องนักเลงได้เริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริง โปรดติดตามตอนต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจากอุทัยทิพย์ channel ก่อนจากกันขอให้ทุกท่านพบแต่ความดีมีแต่ความสุขตลอดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ